ไทยนิวส์ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
รายการทีเล่นทีจริง ขอเสิร์ฟนักพูดสองสุพันโทสุธีสุขสากล กับดรสุรวงศ์วัฒนกูล เจอกันภาคเช้าเวลา เก้านาฬิกาคลื่นข่าว เก้าสิบเจ็ด เอฟ เอ็ม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกับรายการทีเล่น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 ทีจริงนะครับ ปกติช่วงเช้าเนี่ยนะครับ จะเป็นช่วงของอาจารย์สุรวงศ์นะครับ แต่วันนี้อาจารย์สุรวงศ์ท่านติดภารกิจนะครับ ก็เลยให้ผมพี่อ๊อดน้ำดีนะครับ มารับหน้าที่แทนนะครับ วันนี้ก็มีหลายเรื่องนะครับ ที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามีสองช่วงด้วยกันนะครับ โดยช่วงแรกเนี่ยเราจะมีกูรูนะครับ หรือกูรู้จากผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ ท่านเป็นที่ปรึกษานะครับของทางทีม คลินิก Business Service นะครับ ท่านสอนเกี่ยวกับเรื่องหลักสูตรแฟรนไชส์นะครับ มาในนามของสมาคมแฟรนไชส์และ license และท่านก็เคยไปสอนให้กับทางทีมของคลินิก Business นะครับ วันนี้ท่านจะมาแชร์ความรู้เรื่องแฟรนไชส์ให้พวกเราฟังนะครับ ตอนนี้ ดร.พลอยู่กับเราในสายแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ออสครับ
ครับ สวัสดีครับ ดร.พลครับ อยากให้ดร.พลแนะนำตัวให้กับท่านผู้ฟังทางบ้านหน่อยได้ไหมครับ
อ่าครับ สวัสดีครับผมรัฐพลเลิศลภสิรินะครับหรือเรียกง่ายๆว่าพลนะครับก็คือว่าเราผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องแฟรนไชส์เรารับวางระบบแฟรนไชส์แล้วก็เป็นที่ปรึกษาแฟรนไชส์ให้กับแบรนด์ต่างๆนะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะมานั่งแชร์เรื่องแฟรนไชส์ให้ทุกท่านได้ฟังว่าเฮ้ยแฟรนไชส์เป็นยังไงประมาณนั้น
ครับ ดีครับ ก็ไหนๆ ดร.พลมาแล้วนะครับ เราอยากจะพูดเกริ่นกันไป เรามี section หนึ่งที่ทำให้กับงาน ที เอฟ บี โอ
ใช่
ไทย Franchise Business ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เมื่อเดือนที่แล้วนะ เราก็เอาผู้ประกอบการที่สนใจอยากจะสร้างธุรกิจให้เป็นแฟรนไชส์นะครับ โดยที่ดร.พลเนี่ยมาสอนในคลาส เอฟ แอล เอ หนึ่งศูนย์สาม นะครับ เราทำทั้งหมดเนี่ย หก section นะครับ โดยที่ดร.พลเนี่ยทำในเรื่องของ part ร้านต้นแบบอยากให้พูดกับท่านผู้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเวลาที่เราจะทำ
ร้านต้นแบบ
business เนี่ย เราทำร้านต้นแบบเนี่ยมันเพื่อประโยชน์อะไร
อ่าได้ครับพี่ออสร้านต้นแบบเนี่ยต้องเล่าว่าร้านต้นแบบเรามีเพื่ออะไรหนึ่งเลยเรามีไว้เพื่อให้คนที่สนใจแฟรนไชส์เราเนี่ยมาเห็นว่าเอ๊ะหน้าตาร้านเราเนี่ยเป็นแบบนี้นะอ่าต้องต้องทำยังไงบ้างขั้นตอนอะไรบ้าง แต่ร้านต้นแบบเนี่ยมีความสำคัญหลักๆอยู่อีกอย่างหนึ่งที่คนเข้าใจผิดกันคือ สาขาแรกไม่จำเป็นต้องเป็นร้านต้นแบบอ่าเพราะอะไรเพราะว่าเราจะใช้สาขาที่สมบูรณ์แบบแล้วเช่นเรามีสาขาที่ห้าสมบูรณ์แบบที่สุด สาขาที่หนึ่งอ่ะแค่ต้นแบบทดลอง สาขาที่สองก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนสาขาที่ห้าเนี่ยสมบูรณ์แบบสุดแล้ว เราก็จะเอาสาขาที่ห้าเนี่ยมาเป็นร้านต้นแบบเลย อย่างนี้เป็นต้น เราจะเอาของที่ดีที่สุดเนี่ยมาโชว์ลูกค้า นี่คือความสำคัญของร้านต้นแบบ ลูกค้าเนี่ยมาเดินดูปุ๊บ รู้เลยว่า เอ๊ะ หน้าตาร้านเป็นยังไง ขั้นตอนไหนทำอะไรบ้าง อ่า กระบวนการยากง่ายแค่ไหน ใช้คนกี่คน ทุกอย่างอยู่ในร้านต้นแบบ พูดง่ายๆว่าลูกค้าเห็นภาพ อธิบายอย่างเดียวไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเดินไปเห็นภาพ เห็นกระบวนการทำงาน จะเข้าใจมากขึ้น อ่า เนี่ยคือร้านต้นแบบ
ครับ ก็ขยายความนิดนึงนะครับ ดรพลก็กำลังจะบอกว่าถ้าเราจะทำธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ย เราไม่อยากให้ผู้ประกอบการต้องไปลองถูกลองผิด
ใช่ครับพี่
นะครับหรือว่าถ้าทางศัพท์ทฤษฎีเขาจะเรียกว่า try and error
อืมโอ้โฮ
นะครับ เพิ่นเพิ่นเรียนมาสายนี้พอดีนะครับก็เลยพยายามจะเขาเรียกว่า
โอ้โฮครับพี่
grouping ให้เห็นระหว่างอ่า marketing บวกกับเทคโนโลยีหลายๆท่านเนี่ยก็เห็นไหมครับว่าทุกวันนี้ บอกว่า เอ ไอ มาแล้ว กลัวว่าจะตกงาน
ครับ
นะครับ เราก็เลยอยากจะ ทำ section นี้นะพูดเหมือนในคลาสที่เราสอนนักศึกษาเลยนะครับ
ครับ อืม
ใน section นี้ให้เห็นว่า เอ ไอ มันไม่ได้น่ากลัว
อืม
เอ ไอ มันคืออะไรครับ วันนี้เราก็จะคุยกันเรื่องนี้ นะก่อนที่จะไปถึงเรื่องร้านต้นแบบเนี่ย
อา
เราจะพูดไปถึงยุคเก่าๆก่อน
อา ครับพี่
ยุคเริ่มต้นนะเราก็เลยคุยกับดรพลว่าเราอยากจะมาเขาเรียกว่าเกลี่ยปรับพื้นตีระนาบใหม่
อืม อืม
ให้เห็นว่าในยุคแรกของการทำการตลาดเนี่ย เราเริ่มต้นจากยุคที่หนึ่งคือยุคอะไรครับ
ครับ ยุคสินค้าแน่นอนครับอา
อ่า ยุคสินค้า เราบอกตลอดว่า มีสินค้าหรือยัง ดรพลปัจจุบันนี้สินค้าของดรพลคืออะไรครับ
อา ตอนนี้ผมหลัก ๆ ผมขาย แฟรนไชส์เครื่องดื่ม อ่า แล้วก็จะมีเป็นสินค้าก็เป็นเครื่องดื่มหลัก
อืม
ๆ ประมาณนั้นอา
อืม เครื่องดื่มประเภทไหนนี่
ครับ
เราต้องเจาะลงไปอีก ไม่ใช่ว่าเครื่องดื่มเนี่ยมันมีแค่ประเภทเดียวนะ น้ำเปล่าไม่ใช่เครื่องดื่มนะครับ เพื่อนผมทำธุรกิจ
อะฮะ อา
อ่า น้ำดื่ม
ครับ
แต่ไม่ใช่เครื่องดื่ม ดรพลเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่เอาน้ำดื่มมาผสมกับ น้ำตาล
อา
หัวเชื้อต่างๆ เขาถึงเรียกว่าเครื่องดื่มก็คือเป็น product
อา อ้อ
นะ
ประมาณนั้นครับ
นะครับ ยุคแรกก็คือยุคของ การพัฒนาสินค้านะครับ
สินค้าอืม
อันนี้ยุคแรกนะครับ สมัยก่อนเนี่ยขายอะไรก็ได้ เพราะคนขายมันน้อย ผู้บริโภคมันเยอะนะ
อืม
อ่ามีน้ำเปล่าก็ขายน้ำเปล่า
ครับ
ยี่ห้ออะไรก็ขายได้ โนเนมก็ขายได้ ถ้าเราเคยได้ยินกัน อ่าจนเป็น generic brand ไปแล้ว น้ำดื่มยี่ห้ออะไรครับ
Polaris อา
โพลาริส
อา
นะเด็กรุ่นใหม่อาจจะงงว่าโพลาริสคืออะไร
<laughs> คืออะไร
<laughs> นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีแบรนด์ชั้นนำขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับการตลาดมันเริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นมา แล้วหลายๆคนก็เริ่มสร้างมูลค่าเพิ่ม จากน้ำดื่มก็ไปเป็นเครื่องดื่ม
ครับ
นะยุคนั้นก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังนะหรือว่าเกลือแร่ที่เราเห็นกันมากมายนะครับ พอมาถึงยุคที่สองเนี่ยคนเริ่มรู้แล้วว่า ตลาดมันมี กว้างขึ้นนะครับ
ครับ
ยุคที่สองนี่เป็นอะไรครับท่านดรพล
ยุคที่สองเนี่ยเป็นยุคที่เข้าสู่ลูกค้าเป็นหลักแล้วครับ เราโฟกัสที่ลูกค้าแล้วคราวนี้อ่า
อืม มีกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าเราเรียนในเรื่องของหลักการตลาดก็จะดูในเรื่องของ เอส ที พี ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
อ่าขอขยายความหน่อยได้ไหมครับ
อ่า Segment Target Position สามตัวนี้คือหลักๆเลย คุณต้องจับให้ถูกว่าเฮ้ยสินค้าเราเนี่ยอยู่ Segment ไหน Target คือกลุ่มเป้าหมายเราเป็นคือใคร และสุดท้าย Positioning เนี่ยคือตำแหน่งของสินค้าเราอะอยู่ระดับไหน จับกลุ่มไหน ลองวางแผนกันก่อน ก่อนที่จะออกตลาดนะฮะ เรื่องของลูกค้าเรื่องของสำคัญ อ่า
นี่ขยายของดรพลอีกนิดนึงเมื่อเราพูดถึงกลุ่มลูกค้าเนี่ยกลุ่มเป้าหมายมันมีมีหลายกลุ่ม
ครับ
หลายกลุ่ม segment บางคนไปจับในกลุ่มของวัยรุ่น
อืมอืม
วัยรุ่นก็จะเฮ้ยถ้าเราจะขายสินค้าให้กับวัยรุ่น เราก็ต้องหาพรีเซนเตอร์ที่เป็นวัยรุ่น พวกเคป๊อป
ใช่
นะแต่ถ้าขายให้คนอายุเยอะหน่อยนะครับ
อืม ครับ
ก็อาจจะต้องจ้างอาจารย์ตะอ่าก็จะต้องจ้างอาจารย์สุรวงศ์นะ
อ่า
ที่ อ่าเขาเรียกว่าเป็น magnet เวลาถ้าเราจะโต้วาทีเนี่ย รุ่นคนอายุอ่า gen อะไรนะ
สี่สิบขึ้นไปนะ
gen แปดสิบขึ้นไป
โอ้ยเยอะไป เยอะไปพี่ เยอะไป
แอบแซวท่านอาจารย์สุรวงศ์เล็กๆนะครับ
<laughs>
เห็นไหมครับ ก็ยังขายได้กับกลุ่มคนที่รู้จักอยากเจอ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็น เอฟ ซี อย่างผมเนี่ย ได้มาช่วยงานอาจารย์สุรวงศ์เพราะว่าเราเราดูโต้วาทีมาตั้งแต่เด็ก
อาใช่ครับ
โอ้เป็นเป็นไอดอล
ใช่ครับ
เป็นไอดอลในดวงใจนะครับ เราก็เลยได้มาร่วมงานกับอาจารย์สุรวงศ์นี่เรามาพูดถึงในเรื่องของยุค
ใช่
customer segment กันแล้ว
ใช่
นะครับ และปัจจุบันนี้มายุคที่สามเนี่ยเป็นยังไงต่อครับท่าน
เริ่มเข้าสู่ยุคความยั่งยืนแล้วครับอันนี้
ดรเบิร์น มันเป็นยังไงครับขยายให้หน่อยได้ไหม
อา จริง ๆ ตอนเนี้ยเริ่มคำว่า sustainable หรือความยั่งยืนเนี่ย เริ่มเข้ามามีส่วนสำคัญในยุคนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเขาเน้นความยั่งยืน เน้นจริง ๆ เรื่องต้องพูดยังไงดี หลาย ๆ แบรนด์เริ่มเน้นการตอบแทนกลับคืนสู่โลก เริ่มมีทำการเริ่ม อ่า คาร์บอนเครดิตบ้างอะไรบ้างเนี่ยเนี้ยเริ่มตอบแทนแบบว่าพยายามช่วยโลกเพื่อลดโลกร้อนบ้างอะไรบ้าง คือเริ่มเปลี่ยนยุคใหม่เป็นยุคที่สร้างความยั่งยืนให้มายั่งยืนยาวขึ้นประมาณนั้นครับพี่
อ๋อเขาเรียกว่าเป็นยุคสีเขียว
ใช่ อารมณ์นั้น
สายเขียวกำลังจะมาแล้ว
<laughs>
นะครับ คือให้เห็นว่าทุกวันนี้เราไม่ได้ทำเพื่อกำไรอย่างเดียว
อา ครับ
เราต้องตอบแทนสังคมนะครับ
ใช่
การลดในเรื่องของการใช้พลาสติกก็เริ่มเข้ามาแล้ว
ครับ
การใช้เทคโนโลยีที่เป็นทางด้านลดพลังงานนะ
ครับ
หรือ Zero Waste นะ
อืม
การใช้โซลาร์เซลล์
ครับ
เข้ามาแต่สิ่งพวกนี้นะครับ สิ่งที่กำลังจะบอกหลายๆคน มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่เราก็ต้องมาดูตัวเราด้วยว่าคุ้มกับการลงทุนหรือเปล่า
ใช่ครับ
อย่างล่าสุดเนี่ยมีน้องโรงงานน้ำดื่มนะครับ ที่มีโอกาสไปให้คำปรึกษานะครับ เขาก็ลงโซลาร์เซลล์แอบกระซิบนิดนึง ลงมูลค่าเกือบสามล้านกว่าบาทนะ
โอ้
แล้วลดค่าไฟไปแค่
อืม
สี่หมื่น
อืม
ถ้ามองในเชิงของที่ปรึกษาคิดว่าคุ้มไหม
ถ้าระยะยาวอาจจะคุ้ม
ครับแต่เดี๋ยวนี้ธุรกิจมันสั้นไง
ครับ ครับ อืม ๆ
การรอดเนี่ยแค่สามปีเท่านั้นนะครับคือเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนที่มี
อา
มีงบลงทุน
ครับ
เห็นไหมครับบางทีเราเอาเงินสดสามล้านหกไปเพื่อลดลงสี่หมื่น
อืม
คุ้มไหม
ถ้าระยะสั้นไม่คุ้มแน่นอน
แต่ถ้าเราไปขายให้มีกำไรมากขึ้นเอาไปลงงบการตลาดในระยะสั้นน่าจะมีผลลัพธ์ที่ดีกว่าไหม
อืม อา
อ่าอันนี้เรามองในเชิงของที่ปรึกษาแต่ไม่ได้บอกว่ามีถูกมีผิดนะ
ครับ ครับอืม
มันก็เป็น trial and error อย่างที่บอกเป็นการลองถูกลองผิดของแต่ละธุรกิจ
ๆ ครับ
ในแต่ละยุคนะครับเราให้เห็นว่ายุคทุกวันนี้หลายๆคนบอกว่าเอ้ยลงทุนสิลงทุนสิแล้วมันจะสร้างความยั่งยืน
อืม ครับ
ต้องไปมอง insight ลูกค้าเราอ่ะอินไหม
อืม
ลูกค้าเราอาจจะไม่อินเลยแต่คนขายอุปกรณ์พวกนี้อาจจะบอกว่ามันอินนะ
ครับ อา ๆ ๆ
อ่าอันนี้คือสิ่งที่ที่ในนามที่ปรึกษาก็ต้องพูดตรงๆนะแต่ต่อหน้าบางทีก็ลงไปแล้วก็ไม่อยากพูด
ครับ
นะครับเพราะอาจจะทำให้เสียกำลังใจ
อา
นะอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็ต้องพยายามรักษามารยาทในการทำงานร่วมกันนะครับอ่าเรามาถึงในยุคที่สี่แล้วยุคที่สี่นี้เป็นยุคอะไรครับ
ต้องเรียกว่ายุคที่ดิจิทัลแล้ว อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ Social มาแรงมาก อา เป็นยุคนี้ที่ทุกคนก็ต้องมี
อืม
Social ในมือ
ครับ
อ่า ทุกคนสามารถหาข้อมูลหาทุกอย่างได้จากมือถือเรา
ครับ
ได้ตลอดเวลา เนี่ยนะครับ กลายเป็นยุคที่ โอ้ ให้ความสำคัญกับดิจิทัลสูงมาก
ต้องบอกว่าพี่ออสเนี่ยเป็นลูกจ้างมาก่อนสิบปี
อา ๆ ครับ
นะแล้วก็ออกมาทำธุรกิจเองเมื่อสักประมาณปีห้าสิบมาถึงวันนี้ก็สิบเจ็ดปีนะ
โอ้ ช นานมาก
ยุคแรกๆที่ออกมาเนี่ย Facebook ยังไม่มี
อืม
สมัยก่อนก็จะมีแต่เว็บบอร์ด
อา ครับ
เวลาเราจะหาข้อมูลเราก็ต้องเข้าไปที่สนุก ดอท คอม
อ๋อ
จำได้ไหม
จำได้ ๆ โอ้โฮ นานมากเลยอะ
นะ แล้วเราเราก็ต้องทำเว็บไซต์เองเมื่อก่อนเนี้ยเว็บไซต์คือเราอาจจะไปซื้อโปรแกรมสำเร็จรูป
ครับ
นะครับแล้วก็เอาขึ้นแต่สุดท้ายเรามีเว็บไซต์แล้วการที่จะให้คนเข้ามาดูเนี่ย มันยาก
โอ้ ยากมาก
เราก็ต้องเอาลิงก์พวกนี้ไปแปะฝากกับ
อา
ลิงก์ต่างๆที่อ่าสมัยนั้นน่ะ
เป็น banner เปล่าครับ อย่างงี้?
Google ใช่เป็นแบนเนอร์ Google เริ่มมาแล้วนะ Google เริ่มมาเราก็
อาๆ
search ว่าโฆษณาฟรี
อ๋อ
<laughs> มันก็จะขึ้นมาเพียบเลยเราก็จะเข้าไปในเว็บพวกนั้นแล้วก็เอาลิงก์เว็บไซต์เข้าไปแปะ บางอันก็เสียตังค์นะ
อ๋อ ครับอืม
โอ้โหเรามาตั้งแต่ยุคนั้น
โอ้โฮ ยุคแรก ๆ เลยอะเนี่ย
ยุคแรกๆเลยแล้วเชื่อไหมดรพลคนเข้ามาดูเว็บไซต์เยอะมาก
<chuckles>
เดือนหนึ่งเราลิตลิตโอ้โหเยอะมากแต่คนซื้อเราเนี่ยน้อย
อ้าว อืม ทำไมเป็นงั้นนะพี่?
ก็ ซื้อสมัยก่อนเราขายหนึ่งระบบเนี่ยเริ่มต้นที่สองแสน
อ๋อแพงนะเยอะนะ
สองแสนสมัยก่อนกับวันเนี้ย
เยอะ
เยอะคือมีคนมาดูงานเยอะแต่คนซื้อน้อย
ๆ อ้อ
นะแล้วประกอบกับตอนนั้นเราก็ทำใหม่ๆด้วย
ครับ
นะครับเราก็เขาเรียกว่า อ่าลองถูกลองผิด
อา
สร้างโรงงานที่หนึ่งโรงงานที่สองแล้วเราก็เก็บโปรไฟล์พวกนี้
ๆ ครับ
ก็เรียกว่าเป็น story
อา
นะ storyteller อ่า
อา
นะครับแล้วก็เก็บโปรไฟล์พวกนี้เอามาเก็บไว้ในในพอร์ตในพอร์ตในเว็บไซต์วันหนึ่งที่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเกิดขึ้นมา
อืม ครับ
เราก็เริ่มสร้างตัวตนมาจากวันนั้นนะ
ครับ โอ้
เชื่อไหมว่าทุกวันนี้คนติดตามเรามาเรื่อยๆจากเริ่มทำไม่เป็นแรกๆในยุคแรกๆใช่ไหมครับเราก็ทำแค่
ครับ
account ส่วนตัว
อืม
เรื่องของ Facebook Page เริ่มมาแล้วเฮ้ยมันคืออะไรวะ
ครับ อา
Facebook Group คืออะไรแล้วแล้วคนก็บอกว่าอ่า Facebook Page เนี่ยจะมาฆ่าเว็บไซต์
อืม
สมัยแรกๆเนี่ยโหคนไปเรียนทำเพจ Facebook ทำให้เหมือนเว็บไซต์หมดเลย
อืม
สุดท้าย Facebook เนี่ยมันก็จะรันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
มันจะไม่ได้เก็บเหมือนหน้าแรกเหมือนสมัยก่อนเนี่ยครับมันก็จะมีต่างยุคอันนี้เรียกว่าเป็นยุคของดิจิตอลก็ได้นะ
อ๋อ ครับพี่
ถูกป่ะ
อา ๆ ครับพี่
นะ แล้วดร.พลทำไอ้กลยุทธ์ digital marketing แบบนี้บ้างไหมครับ
ทำบ้างครับ ก็คือต้องตามยุคสมัยเลยครับพี่ ไหนว่าจะเพจ ไหนจะไอจี ไหนอะไรต่าง ๆ ต้องทำตามหมดเลย เพราะว่าออฟไลน์อย่างเดียวไม่รอดแล้วสมัยนี้ เราต้องมียุคดิจิทัลแล้ว ต้องมีออนไลน์ควบคู่กันด้วย คือต้องเดิน สอง ขาคู่กันระหว่างออฟไลน์ออนไลน์ ต้องไปด้วยกันเสมอ
อืม
อา แต่ชั่งน้ำหนักให้ดีนะว่าจะไปขาไหนดี
ใช่ก็อย่างที่เราจัดรายการวิทยุเนี่ยเราเคยจัดรายการวิทยุหลายคนไม่เคยฟังรายการวิทยุก็จะบอกว่าเอ๊ะมันเอาแล้ว
อา
นะเราก็ไม่ได้ปฏิเสธนะเพราะเราก็จะเปิดวิทยุตอนไหน
ขับรถ
ขับรถ <laughs> เท่านั้นเองแต่เราเรามาทำรายการวิทยุเนี่ยเราก็เชื่อว่า
ครับ
offline to online มันก็สามารถจะสามารถที่จะไปต่อได้
ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเห็นว่าอย่างปัจจุบันเนี้ยพี่ออสใช้ระยะเวลาในการทำเพจ Facebook อะ
ครับ
เกือบสิบปีนะกว่าจะขึ้นมาหมื่นไลค์
อืม
ทำแบบออร์แกนิกนะ
อ๋อ ครับ
ยากไหมผลว่า
ยาก ยากดิ ออร์แกนิกสมัยนี้ยากมาก
นะเพจ Facebook เนี่ยว่ายากแล้ว YouTube ยากกว่าอีก
อา ยากกว่าอีกเหรอพี่?
YouTube ยากกว่าอีกแต่ปัจจุบันนี้มีอะไรเข้ามาแทน TikTok
โอ้โฮ
เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวช่วงช่วงหลังเนี่ยจะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านแพลตฟอร์มมาเล่าให้ฟังเห็นไหมครับในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันเริ่มพัฒนาแต่อย่างที่บอกดร.พลนะว่าหมื่นไลค์เนี่ยใช้เวลาเกือบสิบปีนะ
อืม ครับ ครับ
สะสมแต่งานที่พี่ออสได้จะบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากออนไลน์ล้วนๆเชื่อไหม
โอ้โฮ ครับ
แล้วพอเราได้หมื่นไลค์เนี่ยกระโดดขึ้นมาเป็น สองหมื่นห้าพัน ภายในระยะเวลาแค่สองเดือน
ครับ อืมๆ
แต่เมื่อเช้านี้เพิ่งเช็คสกอร์ดูคนเข้ามาดูปัจจุบันเนี้ยนะครับ ห้าล้าน
โอ้โฮ เยอะมาก
ออร์แกนิกนะ
อา
ถึงบอกไงร้านแรกยากร้านต่อไปเริ่มง่าย
อา <chuckles> ง่ายขึ้นเรื่อย ๆ ใช่ไหม?
แต่การที่จะไปแตะสิบล้านเนี่ยยาก แต่ถ้าเมื่อไหร่มันไปแตะแล้วมันก็จะลื่น
ครับ
ก็เกิดจากการลองถูกลองผิด
อืม ครับ
นะเริ่มมีร้านต้นแบบของตัวเองเรื่อยๆ
อา
นะอันนี้คือสิ่งที่เราทำนะครับเราก็เลยบอกว่าการที่จะทำแฟรนไชส์เนี่ยก็จะต้องมีประสบการณ์
ครับ
คุณอย่าไปลองถูกลองผิดเลยสุดท้ายคุณก็จะกลับมาที่เรือธงที่เดิม
ใช่ครับ
นะนี่นี่เป็นยุคของ ของ digital marketing
ดิจิทัลใช่ครับพี่
สิบกว่าปีนะ
ใช่
นี่ยุคนี้ยุคล่าสุดยุคอะไร
ยุค เอ ไอ แล้วอาใช่
อ่ามาสู่ยุคที่ห้ายุคเอ่ไอ
ใช
ยุค ไอ โอ ที กันแล้ว เป็นยังไงบ้างยุค เอ ไอ
จะบอกว่า เอ ไอ มาช่วยทำให้ชีวิตเรียกว่าสบายขึ้นเยอะ ตอนเนี้ย
อืม
เอ ไอ เข้ามาช่วยหลายอย่างมาก หนึ่งเลยเนี่ย พรีเซนเตอร์ เดี๋ยวนี้แต่ก่อนเราต้องจ้าง อะ นางแบบมาถ่ายพรีเซนเตอร์ เดี๋ยวนี้ใช้ เอ ไอ ทำได้แล้วนะ เอไอ
อืม
ทำ ใช้ เอ ไอ ช่วยเขียนหนังสือยังได้เลยใช้
โอ้
เอ ไอ ช่วยทำคอนเทนต์
ครับ
เอ ไอ ทำได้หลายอย่างมาก
นี่วันนี้ที่พี่ออสมาจัดรายการเนี่ยพี่ออสเขียนสคริปต์โดย เอ ไอ
อา <chuckles> ใช้ เอไอ
ใช้ ChatGPT เขียนนะครับแล้วก็เอาไลน์ขึ้นมาพูดพูดพูดแล้วก็
เขียนให้
Copy แล้วก็ไปใส่ ใส่ใน ChatGPT
อา ครับ
ชีวิตง่ายอย่างที่บอกครับ
สบายขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวนี้
ใช่ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ทีละตัวเห็นไหมครับนี่เราก็จะมีช่วงเวลาเนี่ยที่เราพูดกันมายุคที่หนึ่งยุคที่สองยุคที่สามนี่มาจากสคริปต์ล้วนๆนะครับเทคโนโลยีพวกนี้เราต้องต้องอยู่กับมันนะครับอย่าอย่าบอกว่ามันมันน่ากลัว
ใช่ ๆ <laughs> อืม
นะครับมันน่ากลัวมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไปแล้วนะครับดร.พลใช้ เอ ไอ ในเรื่องไหนอีก
หลัก ๆ เนี่ย ผมใช้ทำคอนเทนต์เป็นหลักเลย เอาจริง ๆ มานั่งคิดเองเนี่ย นานนะเป็นชั่วโมงนะคอนเทนต์เนี่ย พอ เอ ไอ ปุ๊บ ไม่ถึงนาทีเลย ใส่หัวข้อไปปุ๊บ มันคิดให้หมดเลย ง่ายมาก
อืม
คืออย่างที่พี่อ๊อดบอกว่าอย่ากลัวเทคโนโลยี เพราะว่าถ้าใช้เป็นปุ๊บมันสบาย มันทำให้ชีวิตเราสบายขึ้นเยอะ เรียนรู้ง่ายๆ เดี๋ยวนี้ไม่ยากแล้ว อา
ครับ
ครับ เราสู่ยุคสุดท้ายเลยไหม เดี๋ยวเวลาหมดพี่
อืม เนี่ยเราพูดมาถึงตรงนี้นะครับเราอยากจะให้หลายๆท่านเห็นว่าการทำ marketing กับการทำการขายเนี่ย
ครับ อืม
มันแยกกันไม่ออก
ใช่ครับ
นะครับแล้วทุกวันนี้ ยิ่งบอกว่าใครใช้เทคโนโลยี ได้เก่งกว่ากัน
ครับ
นะไม่ใช่ว่าเด็กใหม่ๆเนี่ย ก็ใช้ได้เขาอาจจะเก่งกว่าเราในการที่หาแอปพลิเคชันใหม่ๆแต่สิ่งที่เขาไม่มีคือ
ครับ
การประยุกต์ใช้หรือการมีประสบการณ์นะครับความแม่นของ
อืม ๆ
ของเราเนี่ยเรามีประสบการณ์เยอะเวลาเราให้ เอ ไอ ช่วย generate อะไรเนี่ย เราจะมี มีสิ่งที่ สามารถจะสื่อสารได้ตรงบางทีเราไปเชื่อข้อมูลจาก เอ ไอ ก็อาจจะผิดก็ได้นะ
อา ครับ
เพราะว่าเขาไปเอาข้อมูลจากจากบนโลกออนไลน์ทั้งหมดเอามาขยำขยำรวมกันสิ่งที่ดีของ
อา อืม
เอ ไอ เนี่ยคือในเรื่องของการอ่านเร็ว
ครับ
อ่านเร็วแบบในพริบตา
ใช่ๆ
นะแล้วเชื่อไหมตอนนี้พี่เอาทำหลักสูตรอย่างวันที่สิบห้าเนี่ยก็จะไปสอน ตำรวจตระเวนชายแดน
อา
ในเรื่องของการดูแล ระบบน้ำของโรงเรียน
อ๋อ
น้องน้องคนที่เป็นเจ้าหน้าที่อนามัยก็บอกพี่ออสส่ง ให้หน่อยว่าจะสอนหลักสูตรอะไรแล้วก็พิมพ์ปึ้งออกมาหมดเลย
อืม
เสี้ยววินาทีไม่ได้คิดเลยนะแต่สิ่งที่ rewrite ดู เออมันตอบได้เหมือนสิ่งที่เราเราอยากได้เลย
อือ ตอบดีด้วย อืม
ตอบได้ดีแต่ถ้าคนไม่มีประสบการณ์อ่ะถ้ามันตอบผิด
อืม
ก็ไปสอนผิดผิด
ครับ
เนี่ยเป็นสิ่งที่ ทำให้มันทำงานได้เร็วมาก น้องที่คุยกับเราในทางไลน์เฮ้ยทำไมอาจารย์
เร็วอย่างงี้
เร็วอย่างนี้
<chuckles>
นั่นแหละมันก็เลยทำให้เราตั้งธงเราก็สามารถ copy อันเนี้ยแล้วก็ส่งข้อมูลไปให้แล้วก็ให้ทีมงานเตรียมพวกสไลด์ต่าง
ครับ
เนี่ยเทคโนโลยีมันเร็ว
อืม
แล้วมีโอกาสได้ไปสอนกับกลุ่มเฒ่าแก่ เมื่อก่อนเฒ่าแก่ก็จะกลัวนะเพื่อนพี่ออสอยู่ใน สโมสรโรตารี่รังสิตแล้วในนั้นก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนไปสอนให้แกใช้
อาครับ อ๋อ
แรกๆแกก็งง
ครับ
พอแกใช้เป็นเนี่ย เฮ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
สบายขึ้นเยอะ
สบายขึ้นเยอะแกก็เอาเด็กๆอ่ะที่ขายรถบรรทุกอะไรมาเรียนแล้วก็สอนน้องง่ายๆเพราะเราบอกว่าจริงๆเรามีเครื่องมือ
ครับ ครับ อืม
แต่เราใช้ให้มันเป็น
ครับ
นะครับสอนถึงลึกกระทั่งแม้กระทั่งการตั้งยอดขายการวางแผน marketing แล้วก็เอามา
ครับ
rewrite เนี่ย
อา
สิ่งเหล่านี้มันมันง่ายเห็นไหมครับว่ายุค เอ ไอ มันทำให้ชีวิตสะดวก
ใช่เลยครับพี่
นะ
อา
นี่ก็ ช่วง <coughs> ท้ายๆของรายการนะ
ครับ
อยากจะให้ดร.พลเนี่ย สื่อสารกับทาง ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมหน่อยว่าปัจจุบันเนี้ย ในหน้าที่ของดร.พลเนี่ยที่ทำงานทางด้าน
แฟรนไชส์
แฟรนไชส์เนี่ย ให้บริการอะไรบ้างดีไหมเพื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังด้วยแล้วก็ดร.พลด้วยนะเพราะว่าเราอ่ะเขาเรียกว่าทำทำรายการเนี่ยเราก็อยากให้ทุกคน
ได้ ได้ครับ
win-win เขาเรียกว่า sharing
ครับ อา
อ่า economy sharing ได้ประโยชน์ร่วมกันท่านผู้ฟังมาฟังเนี่ยก็ได้ประโยชน์นะเราก็อยากให้ท่านผู้ฟังวันอาทิตย์เนี่ยตื่นมาหยุดก็หาวิทยุเก่าๆก็ได้นะหรือเปิดออนไลน์เดี๋ยวนี้สามารถที่จะเข้าลิงก์ได้
<chuckles> ครับ
ได้อยู่แล้วนะหรือว่าท่านอยากจะโทรเข้ามาสอบถามคุยในรายการทางสถานีก็ยินดีนะนี่เรามีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะที่ขึ้น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สอง นะ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สอง ถึง สามสาม เนี่ยท่านอยากจะรู้เรื่อง Marketing นะเรื่อง เอ ไอ วันนี้ก็โทรเข้าสายมาคุยกันได้นะเผื่อเราจะได้มี feedback คุยร่วมกันนะอันนี้ก็ให้
ใช่
ดร.พลส่งท้ายแล้วก็พูดเกี่ยวกับเรื่อง การเป็นที่ปรึกษาของดรพลสักหน่อยครับ
อ่าได้ครับขอบคุณครับพี่ออสครับก็ต้องเล่าว่าท่านผู้ฟังท่านไหนเนี่ยสนใจอยากจะรู้เรื่องของแฟรนไชส์อ่าตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะตั้งแต่เบื้องต้นยันไปถึงลงลึกเลยเนี่ยผมต้องขอนำเสนอว่าสมาคมแฟรนไชส์และไลเซนส์เนี่ยเป็นสมาคมที่ให้ความรู้อ่าให้ความรู้เรื่องแฟรนไชส์ตั้งแต่เบื้องต้นอย่างที่พี่ออสจัดก็จะมีอ่าคอร์สแฟรนไชส์ตั้งแต่เบื้องต้นในหัวข้อต่างๆนะฮะเพื่อแชร์ให้กับผู้ประกอบการแต่ละคนเนี่ยที่อยากจะทำเรื่องแฟรนไชส์เนี่ยได้รับรู้ว่าการทำแฟรนไชส์ที่ถูกต้องและเป็นระบบทำอย่างไร อันนี้ผมเน้นย้ำนะ ต้องเป็นระบบด้วยนะฮะ เพราะแฟรนไชส์คือการขายระบบ ไม่ใช่แค่ copy paste ธรรมดานะ ทุกอย่างคือเป็นระบบ ฉะนั้นเนี่ย หากท่านต้องการความรู้เรื่องแฟรนไชส์ก็สามารถเข้ามาในสมาคมแฟรนไชส์และไลเซนส์ได้ โอเค ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ
ครับก็ search เว็บไซต์ก็ได้เดี๋ยวนี้หาง่ายนะครับ
ใช่
หรือว่าจะติดต่อเบอร์ดรพลเบอร์อะไรครับ
ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ครับ
นะขออีกครั้งครับ
ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ครับ
เสริมดรพลอีกนิดนะครับคือถ้าพูดถึงแฟรนไชส์เมื่อก่อนเนี่ยทุกคนจะว้าวแต่ในนี้ฮะ เดี๋ยวนี้คนจะว้าวว่าเอ๊ะมันเป็นธุรกิจหลอกลวงหรือเปล่า
อ่า
เพราะว่ามัน มันเกิดหลายกระแสครับ
ครับ
ด้วยเราอยู่ในสมาคมแฟรนไชส์มาสิบกว่าปีเนี่ยเราก็อยากจะสร้างรูปแบบนะครับสร้างแนวคิดใหม่ๆว่ามันเป็นธุรกิจที่ไปช่วยนักลงทุน
ครับ
ที่ไม่ต้องไปลองถูกลองผิดนะครับก็ถ้าสนใจ สมาคมแฟรนไชส์ก็สามารถที่จะติดต่อดรพลได้โดยตรงเลยนะครับแล้ววันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณดรพลมากนะครับมีโอกาสพี่ออสจะชวนเข้ามาที่นี่อีกนะครับหรือยังไงฝากอของอาจารย์สุรวงศ์เนี่ยดรพลเนี่ย ให้มาออกรายการซ้ำกันอีกนะครับยังไงขอบคุณดรพลมากนะครับสวัสดีคร
ครับ ขอบคุณพี่ออสมากครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีคัรับ
บครับก็ช่วงแรกนะครับเราก็ได้คุยกับดรพลกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีช่วงที่สองนะครับที่วันนี้ เราจะได้ไปกันต่อ วันนี้เราก็จะจะมาคุยต่อในเรื่องของ การตลาดออนไลน์นะและ การตลาดออนไลน์เนี่ยในทุกวันนี้มันมีอะไรที่มันแตกต่างกว่าเดิมมากนะครับ